สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมว่าจังใดเห็นสายมา
ไปมาน่ะไป ออกเลขท้ายสองตัวเด้อเน้นหายเลยสิเนี่ย
ครับเน้นเลขท้ายสองตัวเตะ
ครับข้างบนกับที่เน้นพร้อมนั่นล่ะ
ครับผม เน้นเลขท้ายสองตัวข้างบนแม่นบ่
ข้างล่างข้างบนเลย
บนล่างเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายแล้วบ่อาจารย์เนี่ย
โค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้าย นะครับโค้ง สุดท้าย อ่ะ บนล่าง
ว่าบนล่างเดี๋ยวเอาบนต่างหากล่างต่างหากอะไรที่บอกทั้งล่างทั้งบนเลย
อ่ะล่างมา
ข้างบนกับตัวเก่านั่นละ
เอาครับบนบัดเนี่ยบน มาครับอาจารย์
บน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
บนกับ019นั่นล่ะ
019ครับผม
แล้วก็ตัดเลยเนาะเนี่ยนะ19
19ครับผม
แล้วก็29
ครับผม29
แล้วก็16
แล้วก็16อาจารย์
แม่นกันลงกัน
ครับผม
แล้วก็01
แล้วก็01
ครับ
ครับผม
เน้นไปที่19คือเก่านั่นแหละ
เน้นไปที่19เม็ดเดียว
ครับ
ครับตัวไหนอีกครับอ่ะเนี่ย
ข้างล่างสองข้างล่างเด้อบัดนี้น่ะ
ล่างเนาะ ครับล่างมาครับอาจารย์
ล่าง79
ล่าง37แล้วก็ยังอีก
79 79 79
79
ข้างล่างนี่ 79แล้วก็05
ครับผม
07
05 07ครับ
02
02
เน้นไปที่79
เน้นที่79
ครับแค่นี้แหละข้างล่าง
ล่างเน้น79
ครับ
ข้างบนก็เน้นที่19
19
ครับผม เน้นย่างละตัว บนเน้นหนึ่งตัวล่างเน้นหนึ่งตัว
ยังละโต
โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับโค้งสุดท้ายของเพิ่น ได้ละ อันนั้น อาจารย์มีความมั่นใจอะไรมาเลยครับเลขเนี่ย
100% เลยเด้อถ้ามันมานี่ข้างล่างนี่ ข้างล่างที่มั่นใจที่สุดคือ79รองลงมาคือ05เด้อ
รองลงมาก็ 05
วงกลมไปเลยสองตัว
ครับ รองลงมาก็ 05
วงกลม แมน
ครับ
ข้างบนกับ19
05ข้างบนก็ 19
รองลงมาก็คือ90ในเขียนยังบ้าง
บอครับอาจารย์
ข้างบนไหม
บอครับบ่มี
ตัดออกจาก3ตัวเนี่ยมันจะมี90นำแม่น
90 นำเนาะ
แม่น
90วงกลมบ่อาจารย์ตัวนี้
บ่วงกลม29
29ครับผม
นี่กันไว้19กับ29
ครับ19กับ29
เด่นที่สุดก็คือ19
เด่นที่สุดขึ้น19
ครับ
ครับผม
ข้างล่างก็เด่นที่สุดคือ79
เด่นที่สุดที่79
ร่องก็คือ05
รองก็คือ05
ครับ
ครับผม
มั่นใจ 1,000% เลย
มั่นใจ 1,000%
แมน
โอ้มั่นใจ 1,000% ครับพี่น้อง ครับของอาจารย์
มั่นใจสุดๆเลยเมื่อคืนนี่ ได้คักได้แน่พอถึงมั่นใจ
โอ้เมื่อคืนเฮ็ดแล้ว
แมน
มั่นใจคักแล้วเถอะ
มั่นใจคักแล้ว
โอ้มั่นใจแล้วก็โชว์มาพี่น้องนะครับมั่นใจคักแล้ว
เพราะว่า119นี่มัน1กับ7ตัวเดียวกันนะก็เลยบ่ให้มันหนีเลยได้ดึงมาเป็น17
ครับ
19โอ้79นำไง
ครับ
ก็ดึงลงมาล่างก็มั่นใจนี่ละ
ครับ ครับผม เอาอาจารย์มั่นใจตัวนี้เนาะ
ครับ
ชุดนี้นะครับโทรมาโค้งสุดท้าย ทวนตัวเลขให้แน่อาจารย์
ตัวเลขข้างล่างนะ
ครับ
ข้างล่างก็มี79อะไรวะ
7 7 9 5 0 5
50 05
แล้วก็07
07
แล้วก็20บอกอาจารย์บอกมา
20 02ก็ได้20 ก็ได้
ครับ 02
กลับเอานั่นล่ะ
ครับ ข้างบนบัดเนี่ย
ข้างบนก็019
ครับ
แล้วก็19 29 16
ครับ ครับ
90
ครับ
ถูกไหม
แล้วก็วงกลมที่19เห็นว่าอาจารย์
วงกลมที่19
แล้วก็29เนาะ
29ลองเด่นสุดคือ19
เด่นสุดคือ19อ๋อพี่น้อง
ครับ ข้างล่างเด่นสุดก็คือ79
ข้างล่างเด่นสุดคือ79ได้พี่น้องเด้อ
กลับเอาเด้อ
นะครับ เอาอาจารย์บอกถึงพี่น้อง FC จากน้อยแน่ นะครับ
ครับบ่วางเดี๋ยวฝาก FC เต็มที่รถงวดนี้บ่มีผิดหวังเพราะมั่นใจ
ครับ
1,000% มันอยู่ในนี่ดาเรียกเอาแต่อาจารย์มั่นใจที่สุดคือ79กับ19
มั่นใจ ครับ
ถ้า FC สิมักตัวใดก็จัดรถ แต่เน้นที่สุดคือนี่ละ
ครับ
19 79
อ๋อเน้
รองก็คือ05
นที่สุดก็คือตัววงกบเนาะ
ครับ
ครับผม
มักจัดไปเลยบ่มักกับบ่ต้อง บุญไผบุญมั่น
ครับบุญไปบุญมาน้อยจานเนาะ
ครับ
โศกมานก็ได้บ่โศกก็บ่ได้น้อยจาน
จัดลอตเตอรี่มาแล้วล่ะว่ามือเข้าเนี่ย
โอ้จัดหลายใบบ่อาจารย์
จัดมา2ชุด
ครับ
แต่ตัวนั้นบ่จัดดอกว่า19บ่จัดไปจัดเอา05
05
เพราะ 05มักข้างล่างแห้งนะ
งวดนี้ เลขติดศูนย์อยู่ได้งวดนี้
0ก็ที่05 0นี่ล่ะ 07 0 นี่ล่ะไปเบิ่งแต่มั่นใจคือ 05นะ
เพราะว่าฝันตองวดฝันเห็นอีพ่อไหม ฝันเห็นอีพ่อเราตายแล้วฝันเห็นอีพ่อฝันตองวดบ่เบาซื่อๆงวดก่อนๆฝันเห็นอีพ่ออีแม่เห็นแตะคนตายอยู่บ้านโอ้ยมีศูนย์ศูนย์อีดีอินไหม
บอก 0
งวดนี้ก็สิศูนย์ติดอยู่เคยบุ
ติด0จังไดก็ติด
ครับ
ถึงมั่นใจ 1000% เลย0เนี่ย
ครับมันเจพัน
แต่เน้นล่างที่สุดหรอก0น่ะเน้นมาล่างที่
ครับผม
แล้วมันติ แต่ เจ็ดเก่าพวกเนี่ยอาจจะขึ้นบนพวกเนี่ยทุกล่างจะมั่นใจศูนย์ศูนย์อยู่ล่างนะ
ครับผม
ที่มาได้แค่นี้แหละเลขที่มาได้แค่79
ครับ
19หรือ05 7นี่แหละ
ครับ ครับผม
แต่มั่นใจแห้งที่อัน05ครับนี่แหละโอ้ย79
ครับ เอาอาจารย์เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อผมสิฟ้าวไปส่งสการเพิ่น
ครับครับ
นะครับเพิ่นออกไปวัดเพิ่นเบิดแล้ว นะครับขอบคุณอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางครับอาจารย์ครับ
โชคดีโชคดีเฮงเฮงปังปัง
ครับสาธุครับสวัสดีครับสาธุครับเอาพี่น้องนะครับผม
ครับ
กติเสียงดังคอยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไม่เบิดไฟ นะครับคลิปที่ผ่านมาจากได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงก็บ่ฮู้กัน นะครับมาเหลียวเบิ่งไม้ไฟขนาดชาร์จเบิดขึ้นพี่น้องนะครับไม้ตัวนี้ ซื้อไม้พี่น้องของถือก็จริงแต่ว่าใส่บ่พอเครื่องชั่วโมงเบิดพี่น้องต้องชาร์จตลอดบ่คือของเก่าพี่น้องของเก่าในชาร์จอยู่ ไว้ไทยได้เบิดมือเบิดคำพี่น้องนะครับ ของราคาถือพี่น้องทั้งสิ้นละ บางเทีเว้าไปลืมเบิ่งไม้ไฟไหม้เบิดนะครับก็บ่ได้ยินเสียงพี่น้องนะครับ อ่ะขอบคุณอาจารย์อ.สุพรรณคงสุดท้ายหลายๆเด้ออาจารย์เด้อขออยู่ดีไม่แห้งความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังและอาจารย์หลายๆสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเพิ่นฟันเน้นให้เป็นที่เรียบร้อยโค้งสุดท้ายพี่น้องแอดรีบไปส่งสการเพิ่นพี่น้องนะครับอ่ะพอโดนก็บ่ได้นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะผ่านมาบ้านแอดนี่พี่น้องนะครับเจ้าของกะ เพิ่นมาซอยการซอยงานอยู่เฮียนนี่จนแล้วจนทั่วนะครับกะบ่ได้ เฮาก็บ่ได้ไปซองเบิ่งเพิ่นมันก็สิอายเพิ่นพี่น้องนะครับขอยุติคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับแต่งตัวก่อนที่ออกวัดไปบ้านน้ำเพิ่นให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาน้ำพี่น้องนะครับขอพี่น้องโชคพี่น้องมานสู้โขทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ